สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้เรามาเจอกันในคลิป อี พี ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ ทุกคนครับ ผมเคยพูดในคลิปบ่อยมาก ถ้าเรามีเงินเยอะ ใจเรามันก็จะใหญ่ตาม ถ้าคุณไปติดพนันอย่างใดอย่างหนึ่งด้วย มีสิบล้านก็ต้องหมดสิบล้าน มียี่สิบล้านก็ต้องหมดยี่สิบล้าน แล้วที่สำคัญเนาะ เป็นหนี้เป็นสินเขาเพิ่มอีก และวันนี้ ผมก็มีเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนหนึ่ง น้องก็ถือว่าทำงานในบริษัทที่ดีมาก เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนนี้ ในรูปแบบถามตอบนะครับ อ่ะ เริ่มเลยนะครับ น้องก็พิมพ์มาหาผมนะครับ พี่ออฟใช่ไหมคะ ผมก็ตอบกลับไปว่าใช่ครับ แล้วน้องก็แสดงความในใจเลยนะครับ หนูเริ่มต้นจากชีวิตดี มีงานทำ ทุกอย่างหนูสร้างมาด้วยตัวเองทั้งหมด หลังจากทำงานที่เดิมได้เกือบสิบปีหนูก็เบื่อออกจากงานแล้ว ก็ออกเที่ยวใช้ชีวิตสาวโสดไปเรื่อยๆ จนได้งานใหม่ ว่างจากงานหนูไปนั่งเฝ้าเพื่อนคนหนึ่งในบ่อน ซึ่งหนูไม่เล่นการพนันเลย ไม่สนใจด้วยซ้ำไม่เคยแตะกลัวเสียเงิน นี่แหละครับอย่างที่ผมเคยบอก คนไหนถ้าไม่เคยรู้จักพนันออนไลน์มาก่อน ไม่เคยเล่นเลยบ่อนก็ไม่เคยเข้าเหมือนอย่างผมแบบนี้แหละ ถ้าเสียจะเสียเยอะมาก เพราะไม่มีระบบการจัดการหรือคุมความประพฤติของตัวเองไม่ได้ เสียแล้วก็อยากตามทุนคืนแต่คนที่เล่นพนันมานานๆนะครับ นั่นคือเขารู้ลิมิตตัวเอง เขาสามารถจัดการพฤติกรรมของตัวเองได้ ในทุกวันนี้นักพนันก็มีอยู่จริงนะครับ เขาเล่นพนันเป็นอาชีพ ถ้าเสียก็พอที่เท่านี้ เขาจะไม่ดันทุรัง นี่คือนักเลงพนัน แต่เท่าที่ผมเห็นในทุกวันนี้ มันไม่ใช่นักเลงพนันนะครับ มันเป็นนักลงทุนพนัน เอาเงินเก็บของตัวเองมาลงทุนเล่นจนหมดนะครับแล้วก็กู้หนี้ยืมสินเขามาเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นหยุดนะครับอย่าเป็นนักลงทุนนะครับ แล้วผมก็ถามนะครับ พี่ขอถามข้อมูลเราหน่อยได้ไหม น้องก็ตอบได้ค่ะ ผมถามเราอายุเท่าไหร่ครับ น้องตอบ สี่สิบสาม ตอนแต่งงานนะสามสิบสอง ผมถามเงินเดือนที่รับอยู่ในตอนนี้ น้องตอบนะครับตอนนี้ไม่มีเงินเดือนอะไร เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกสองคน แต่มีสามีให้ค่าใช้จ่ายเมื่อก่อนเขาให้อาทิตย์ละสองหมื่นนะครับ ตั้งแต่ติดเล่น เขาลดลงให้เหลืออาทิตย์ละห้าพันไว้ใช้จ่ายในบ้านถ้าไม่พอก็บอกเขา เห็นไหมครับ ถ้าให้เยอะก็หมดเยอะ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้เท่าที่พอใช้นะครับผมแต่ก็ไม่แน่นะครับ ดีไม่ดีมี ห้าพัน ก็เติมเล่นอีกเหมือนเดิมนะครับหรือไปเล่นที่บ่อนนะครับผม ผมถามเราติดพนันอะไรครับน้องตอบสล็อต ผมถามสล็อตในมือถือหรือเปล่าครับ น้องตอบไม่ค่ะไม่เคยเล่นออนไลน์เล่นแต่ในบ่อนเท่านั้น ทุกคนครับถ้าใครไม่เคยเข้าบ่อนน่ะไม่รู้หรอกแต่ผมก็ไม่ได้แนะนำให้ทุกคนเข้าไปนะครับ บางคนเนี่ยเคยมีเงินเยอะมาก เล่นให้เขาดูเลยในตอนนั้นลงเดิมพันเป็นล้านๆแต่พอผ่านไปหลายๆปีนะครับ ก็ไปเป็นผีข้างบ่อน คือไม่เหลืออะไรแล้ว ถ้าใครได้กำไรเยอะไปนวดให้เขานิดหน่อยเขาให้ร้อยสองร้อยก็ดีใจ แต่แทนที่จะเก็บไว้กินข้าวนะครับ เอาไปเล่นเอาไปเสี่ยงดวง มันเป็นแบบนี้จริงๆครับ ส่วนข้าวก็กินในบ่อนนั่นแหละบางบ่อนเขาก็มีข้าวเลี้ยงฟรี ในตอนที่ผมเคยเข้าบ่อนในครั้งนั้นนะครับเขามีกาแฟมีขนมปังอะไรเลี้ยง ก็คือเป็นการเรียกลูกค้านะครับผม แต่โดยรวมแล้วลูกค้าไปเสียให้บ่อนมากกว่าของเหล่านี้หลายร้อยเท่านะครับผม ผมถามเล่นมากี่ปีครับ น้องตอบเพิ่งจะเริ่มเล่นเดือนเมษายนนี้ แต่เล่นเกมเดียว ผมถามเสียเยอะไหมครับ น้องตอบเสียไปล้านกว่า เห็นไหมครับ ใจของเรามันก็จะใหญ่ตามจำนวนเงิน ผมถามเดิมพันเบทละเท่าไหร่ครับ น้องตอบตอนแรกๆก็ใจไม่สู้เล่นเบทละบาทสองบาท พอเริ่มรู้จักเกมและเริ่มเสียก็เบทละสามสิบถึงสองร้อยมันให้เบทสูงสุดแค่สี่ร้อยบาททุกเกม นั่นแหละครับคือมันตั้งไว้แล้ว มันกลัว error นะครับ แล้วดูพวกเราดิไปปั่นเบทละห้าร้อยเบทละพันเบทละสองพัน เราก็ไม่รู้ ว่าค่ายนี้มาจากไหน แต่ถ้าเราปั่นเยอะขนาดนั้นน่ะ เขาก็ต้องล็อกกินเราอยู่แล้ว มีอยู่ไม่กี่คนนะครับ ที่ไปถึงความสำเร็จแต่บางคนน่ะได้ความสำเร็จแล้วแต่ก็ถอนไม่ได้เหมือนในน้องผู้ชาย คนที่ผมเพิ่งลงคลิปไปนะครับ หกแสนเจ็ด ได้สี่ร้อยยี่สิบห้าบาทว่ากันไปครับผม ผมถามแล้ววันที่เสียเยอะที่สุดจำได้ไหมครับว่าเสียกี่บาท น้องตอบวันที่เสียเยอะที่สุดคือสองแสน แต่เสียหลายครั้งรวมกันรูดบัตรเครดิตจนเต็มสามีก็ใช้หนี้บัตรให้ แล้วก็รูดอีกครั้ง แล้วผมก็ถามนะครับเล่นนานไหม น้องตอบเล่นทั้งคืนไม่กลับบ้านปล่อยให้สามีเลี้ยงลูก เห็นไหมครับ คนเล่นพนันทุกคนเนี่ย เวลาเราได้ผูกติด หรือเราอยู่กับเกมนั้นนานๆเนี่ยข้าวก็ไม่กินหรอก ทุกคนเชื่อผมไหม ทุกคนเคยเล่นดัมมี่ไหม หรือเล่นไพ่ป๊อกเด้ง เราเล่นตั้งแต่ หกโมงเช้า จนถึงเช้าบางคนเนี่ยกินข้าวมื้อเดียวเอง น้ำก็ไม่ได้กินเพราะสนุกกับมันนะครับ เราได้กินเพื่อนเราได้กินวนกันไปวนกันมานะครับถ้าใครเก็บค่าตงหรือค่าห้องนะรวยเลยนะครับ มันเป็นแบบนั้นจริงๆสนุกเกอร์ก็เหมือนกัน เดินแทงทั้งคืน แต่เงินที่เล่นน่ะไปอยู่ที่โต๊ะทั้งหมด เสียค่าไฟนะครับ ขึ้นชื่อว่าพนันน่ะถ้าได้หลงไหลหรือเข้าไปเล่นน่ะ เราจะไม่ยอมหลับนอนไม่รู้เวลา ไม่รู้จักอะไรต่างๆแหละที่เกี่ยวกับตัวเองลืมความเป็นตัวเองทั้งหมด รวมทั้งลืมลูกและก็สามีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นฝากด้วยครับมันไม่มีอะไรดีเลยพนันออนไลน์คุณเชื่อผมดิ ผมถาม เดี๋ยวพี่ถามอะไรเราหน่อย แต่ก่อนยังไม่เล่นเรามีเงินเก็บกี่บาทครับ น้องตอบมีเงินเก็บสองล้านโอ้โหเงินสองล้านเยอะมากครับแต่ถ้าได้ไปเล่นพนันน่ะยังไงก็ไม่เหลือ ระดับคาสิโนด้วยอ่ะไวมากครับ ขณะพวกเราอ่ะมีเงินหลักหมื่นหลักแสนเนี่ย เล่นในออนไลน์เล่นในมือถืออ่ะมันยังแป๊บเดียวเลยนะครับผม ผมถาม ถ้าถามตรงๆตอนนี้ เหลือเงินกี่บาทครับ น้องตอบหนูเป็นคนติดเงินต้องพกเงินติดกระเป๋าตลอดอย่างน้อยก็หมื่นสองหมื่นตอนนี้ไม่เหลือแล้ว โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับแล้วผมเองก็ได้ให้คำแนะนำกับน้องนะครับสอนน้องทุกอย่าง ห้ามมีเงินกับตัว หรือให้แฟนมาจัดการเรื่องเงิน แต่ก็อย่างว่าครับ กลัวน้องจะเก็บไว้ แล้วน้องก็ชอบไปยืมเพื่อนๆนะครับ คือมีท่อน้ำเลี้ยงนี่แหละ พอน้องสร้างหนี้ หรือเครียดหรือหาใช้เขาไม่ได้แฟนก็ต้องเดือดร้อนนะครับ หาเงินมาใช้หนี้ให้ ก็อย่างว่าครับ คนเราเวลามันติดพนันเนี่ยณตอนนั้นถ้าไม่มีคนคอยให้คำแนะนำอ่ะมันก็จะคิดอะไรไม่ออก คืออยากแต่จะตามทุนคืน เสียดายเงินที่เสียไปนะครับ ตะบี้ตะบันลงเดิมพัน มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ถึงผมพยายามสอนให้พวกเรามีสติ ถ้ารู้ว่าเราโดนกินแล้ว อย่างน้อย ให้หยุดเลย บางคนมีแสนหนึ่งนะครับโดนไปห้าหมื่นแล้ว มาฟังผมสักนิด เข้ามาในไลน์ของผมก่อนอย่าเข้าไปเล่นมันหมดแน่นอนมันไม่มีทางหรอกที่จะตีตื้นขึ้นมาขึ้นมาแล้วได้กำไร จังหวะนั้นเราโดนแล้ว เราเข้าทางเขาแล้ว หรือไม่ใครบางคนนะครับ ถ้าสอนเพื่อนๆได้ก็สอนนะครับ อย่าให้เขาปัน อย่าให้เขาเดิมพัน พอแล้ว คุณมีความคิดว่าถ้าคุณเสียไปหมื่นหนึ่งเนี่ย คุณเหลือห้าพัน แล้วณตอนนั้นคุณได้หกเจ็ดพันแล้วมันไม่ใช่นะครับมันเป็นแบบนี้เขาจะดึงให้เราได้ก่อน เหมือนล่อเราไปทีนี้เราอยากที่ไปจบ ที่หนึ่งหมื่นบาทก็คือมันได้ทุนคืนใช่ไหม แต่ไม่ใช่นะครับ มันกินเราลงมาอีก แล้วเราก็หัวร้อน ลงเดิมพันหนัก ทีนี้เหมือนจะกลับมาได้ เหมือนจะได้ถอนแต่ก็ไม่ได้ สู้กันไปสู้กันมาสุดท้ายเราหมดใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้าง ถ้าเป็นแบบนี้เข้าทางเราแล้ว ทีนี้พอเราหมด เราก็มีชั่วโมงเล่นกับมันเยอะมีภาพจำซับซ้อนเลยมีความคิดว่าเฮ้ยเมื่อกี้ ผมเกือบได้อะ ผมก็น่าจะตามได้แล้วโทรศัพท์ไปหาเพื่อนเฮ้ยเอ็งมีเงินให้ค่ายืมไหมวะสักสองหมื่น เดี๋ยวสิ้นเดือนมาเดี๋ยวเคลียร์ให้เลย เพื่อนก็บอกว่าไม่มีมีแค่ห้าพันเองห้าพันก็เอา ขอเถอะตอนเนี้ย แม่รีบใช้เงินน้องรีบใช้เงินไปโกหกเขาทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมาเติมเล่น แล้วพอเพื่อนโอนมาให้ แล้วเราก็รีบเข้าไปคิดว่าจะเล่นแบบมีสติไม่หัวร้อนไม่ใจร้อน ปรากฏว่าเติมเข้าไปเล่นเรื่อยๆ ปรากฏว่าได้กำไรขึ้นมาบ้าง คุณเริ่มดีใจแล้ว แต่พอเล่นไปเล่นมาโดนมันกิน ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆหมดนะครับ ทีนี้หมดแล้วก็ไม่ยอม ไล่ดูไลน์นะครับว่าคนไหนจะพอยืมเงินได้ แล้วก็โทรไปหาเขา อ่ะคนนี้ไม่มีไม่เป็นไร ไปคนต่อไป ไปเรื่อยๆจนตันนะครับ พอตันแล้วก็ มานั่งหลับตา แล้วก็เสียใจนะครับ แล้วด่านสุดท้ายคือใครคือผม แล้วก็พิมพ์หาผมพี่อ๊อฟ หนูหมดจากพนัน หนูไม่อยากทำอะไร หนูมีหนี้สินเขาเยอะ พี่อ๊อฟครับ วันนี้ผมหมดไปหมื่นห้าผมเสียใจมาก ผมอยากได้วิธีเลิกพนันกับพี่อ๊อฟจริงๆแล้วครับ คำพูดที่ผมสอนทุกคนไป หรือพิมพ์ตอบทุกคนนะ ทุกคนจะไม่ใส่ใจในคำพูดของผมหรอก คือให้ค่าน้อยมากในเวลานั้น แต่คุณเองจะมีความคิดเสียดายเงินที่เสียไปมากบางคนนะครับ ปั้นขึ้นมาได้หลักหมื่นหลักแสนแต่เสียวันเดียวจนหมด มันผิดเป้า ไอ้ความปรารถนาที่เคยตั้งเอาไว้เอากำไรวันละสี่ห้าร้อยต้องมาพังทลายในวันนั้นวันเดียว มันเสียตรงนี้แหละเพราะว่าเราทำตามใจตัวเอง เราให้กำลังใจตัวเองสูงมาก จำเอาไว้ครับ และณตอนนั้นเลย สิ่งที่คุณทำได้ และจะต้องทำทุกคนในครั้งที่หมดจากนั้นคือการโทษตัวเอง เฮ้ย ทำไมต้องเล่นหมดวะ เงินสามแสนบาทเนี่ย เล่นสิบนาทีหมดหรือเล่นชั่วโมงหนึ่งหมด มันควรจะหยุดตั้งแต่ห้าหมื่นแรกแล้ว ทำไมถึงมัน ทำไมถึงลงเดิมพันแบบไม่ยั้งมือแล้วก็โอนเงินไปหาเขาเรื่อยๆซึ่งเงินติดบัญชีเหลือ หนึ่งหมื่น บาทสุดท้ายเอาไว้จ่ายค่าห้องหรือเอาไว้จ่ายค่างวดรถอะไรต่างๆทำไมถึงไม่ ยอมเหลือไว้ มันเป็นเพราะอะไร นั่นแหละครับ เราพยายามตั้งคำถามแล้วก็หาคำตอบให้กับตัวเอง ทุกคนว่าผมพูดจริงหรือเปล่า นั่นไงครับ ถึงผมพยายามบอกว่า ไอ้เงินที่อยู่ในบัญชีแหละ มันจะเป็นตัววงการการกระทำแล้วก็ใจของเราทั้งหมด ถ้าเราไม่มีเงินเนี่ย เราอยากเล่นอยากเติมเนี่ยมันก็ได้แค่คิด แต่จริงๆแล้วมันไม่เกิดขึ้น มันมีความกระวนกระวายมาก แต่ถ้ามีเงินในบัญชีเมื่อไหร่ต่อให้คุณสาบาน ต่อให้เขาวางลวดหนามอะไรให้แน่นหนา คนเล่นพนันเนี่ย จะชนะทุกอย่าง จะงัดออกมาได้หมด เพราะใจมันเคยไป ความโลภมันเคยได้ ไม่มีอะไรหยุดได้ แต่มันมีสิ่งหนึ่ง ที่จะหยุดได้ก็คือคนที่เรารักคือแฟนของเราแล้วก็ครอบครัวแล้วก็มือของเรา ห้ามกดยืนยันโอนไปหาเขา ให้แฟนด่าเรา จัดการเรื่องเงินของเรา ให้ใช้แค่เท่านั้นให้ใช้แค่เท่านี้ เลิกแบบบำบัดบำบัดไปในแต่ละวัน พอคุณได้รับการบำบัดเต็มที่แล้ว คุณก็จะรู้ว่าเออ เงินผมเหลือ เงินเราเหลือ แล้วเราก็จะได้ชีวิตใหม่ ในระหว่างบำบัดนั้น โดนคุมพฤติกรรมหลายปี แล้วเราก็เริ่มอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆ ถูกต้องไหมทีนี้เราก็จะมีความคิดได้ ว่าเออเมื่อก่อนเราเอาเงินไปเสียกับพนันมาก วันนี้เราเห็นลูกเราจะต้องเรียนจะต้องมีอนาคต สุดท้ายก็ละแล้วก็เลิกพนันได้เองครับ แล้วเราก็เป็นที่รักของครอบครัวด้วย โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับผม สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับอย่าเล่นเลยนะครับการพนัน เล่นไปแล้วก็ไม่ได้อะไรมีเงินเป็นสิบล้าน ก็ต้องหมดนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นการพนันอะไรก็แล้วแต่ ดูเหมือนไม่น่าจะมีอะไร แต่พิษสง หรือการพนัน มันจะมีความรุนแรงในตัวของมันเสมอ แต่เราก็อยากจะเอาใจของเราไปวัดกับความรุนแรงนะครับ พนันเขาเป็น เอ ไอ แต่ใจของเรามันเป็นอวัยวะ ถ้ามันมาเปรียบเทียบกันแล้วเราย่อมแพ้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับเล่นพนันเสียแน่ๆแต่ถ้าทำงานได้แน่ๆแล้วก็ได้อย่างแน่นอนนะครับผมโอเคผมต้องขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ